หลายๆ คนอาจไม่คาดคิดว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตในปัจจุบันของคนเราอย่างไม่ระมัดระวัง ละเลยการดูแลตนเอง เมื่อสะสมนานวันเข้าก็ส่งผลต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังแบบไม่รู้ตัวได้ ในวันนี้มาทำความรู้จักกันว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือเรียกชื่อภาษาอังกฤษสั้นๆว่าโรค NCD เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการติดเชื้อโรค และไม่ได้ติดต่อจากคนสู่คน โดยการสัมผัสหรือการหายใจแต่เป็นโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสมของเรา กลุ่มโรคไม่ติดต่อนี้ประกอบไปด้วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคอ้วนลงพุง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็ง เป็นต้น โดยองค์การอนามัยโลกได้ทำนายไว้ว่าภายในปีพ.ศ. 2573 ประชากรโลกจำนวน 23 ล้านคนจะเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจ โดยร้อยละ 85 อยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา และในประเทศไทยมีภาระจากกลุ่มโรค NCD ในสัดส่วนที่สูงกว่านานาชาติ โดยสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นมีมากกว่า 300,000 กว่ารายในปีพ.ศ. 2552 หรือคิดเป็น 73% ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีสถิติจากการเสียชีวิตและผลกระทบจากกลุ่มโรค NCD มากกว่าทั้งโลกเลยค่ะ
สาเหตุจริงๆแล้วมันเกิดจากพฤติกรรมมันเอง คือการใช้ชีวิตของแต่ละคน หรือถ้าเราพูดตามฝรั่งหน่อยก็เป็นไลฟ์สไตล์ก็คือการใช้ชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของความคุ้นชินทำโดยไม่รู้ว่ามันผิดปกติ อะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยเราทำอยู่เป็นประจำเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ภาวะความเจ็บป่วยหรือความผิดปกติที่ตามมาภายหลัง เพราะว่าเราทำด้วยความที่เราไม่รู้นั่นเอง แต่พอเราเจอผู้รู้ที่เขามาแนะนำเนี่ยเขามองเห็นความผิดปกติของเรา ว่าอันเนี้ยมันผิดปกติไปแล้วนะ เพราะว่าคุณทำอย่างนี้พฤติกรรมเหมือนการนั่งเนี้ยบางทีเราไม่รู้ว่าเรานั่งเอียงตัวอยู่ข้างเดียว เราไม่รู้ตัวเพราะเราความคุ้นชินเราทำมาอย่างนั้นนะฮะอันนี้มันก็จะเป็นนำไปสู่ภาวะของความเจ็บป่วยได้ หรือการสูญเสียบุคลิกภาพที่ดีได้ เพราะฉะนั้นลักษณะของโรคที่ไม่ติดต่อเนี่ยมันเกิดขึ้นเฉพาะตัวบุคคล จากพฤติกรรมของแต่ละคนที่ทำอยู่เป็นประจำแล้วไม่รู้ว่าไม่ถูกต้อง หรือไม่รู้ว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของตัวเองอย่างไร
ตัวอย่างกลุ่มอาชีพที่มีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น นักคิด ครีเอทีฟ คนทำงานสายออกแบบและโฆษณา มักมีอาการปวดหัวบ่อยๆ มีปัญหาเกี่ยวกับตับหรือไต บางรายเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูงตามมา เกิดจากความเครียดสะสม งานเร่งรีบ และการแข่งขันสูง งานเยอะแต่เวลาพักผ่อนน้อย กินและนอนไม่เป็นเวลา คลายเครียดด้วยการปาร์ตี้ดื่มสังสรรค์พนักงานออฟฟิศทั่วไป พนักงานการเงินและบัญชี คนกลุ่มนี้คิดและเกี่ยวข้องกับเอกสารเป็นส่วนใหญ่ เกิดความเครียดได้ง่าย และต้องนั่งทำงานอยู่กับที่ จึงอาจทำให้เกิดโรคอ้วนลงพุงได้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ใช้แรงงาน คนกลุ่มนี้มักทำงานหนักตลอดทั้งวัน มีคุณภาพชีวิตไม่ค่อยดี เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับและโรคถุงลมโป่งพอง เนื่องจากพักผ่อนน้อย ร่างกายตึงเครียด ไม่ผ่อนคลาย ทำงานในที่ที่มีมลพิษ คลายเครียดด้วยการสูบบุหรี่ หรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นปริมาณมาก
ส่วนใหญ่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมการทานในชีวิตมันจะเป็นพฤติกรรมก่อน เช่นเบาหวานอย่างเงี้ยหรือพฤติกรรมหลายๆอย่างเนี่ยอย่างเช่นลูกถุงลมโป่งพองก็มาจากพฤติกรรมสูบบุหรี่หรืออยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทไม่ได้สะดวกหรือมีมลพิษอะไรต่างๆเหล่านี้เห็นว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่การใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะแวดล้อมอย่างไรเพราะฉะนั้นตัวแปรตัวหนึ่งนอกจากพฤติกรรมแล้วก็คือสภาวะแวดล้อมที่สังคมนั้นหรือวัฒนธรรมนั้นได้ใช้หรือประกอบอยู่ในท้องถิ่นนั้นหรือสังคมนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้โรคที่ไม่ติดต่อเหล่านี้มันจะมาจากอันแรกคือพฤติกรรมกับสภาพแวดล้อม
ปัจจุบันโรคไม่ติดต่อไม่ได้เป็นการเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยเพียงเท่านั้น กลุ่มคนวัยทำงานกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีอัตราของโรคนี้เพิ่มขึ้นมากกว่าผู้สูงวัย และเมื่อเป็นแล้วมักเกิดอาการเรื้อรัง รักษาให้หายขาดได้ยาก ส่งผลกระทบต่อการงาน การเงิน และส่งผลกระทบต่อประเทศ เพราะป่วยก่อนวัยอันควรสาเหตุเกิดจากคนวัยทำงานซึ่งร่างกายยังแข็งแรง จึงมักละเลยการใส่ใจดูแลสุขภาพ ประกอบกับพฤติกรรมในชีวิตที่ให้ความสำคัญกับการทำงาน ใช้ชีวิตเร่งรีบ พฤติกรรมการบริโภค การพักผ่อนไม่เพียงพอ มีความเสี่ยงต่อปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคเสมอ ดังที่ดร.เจริญได้กล่าวแล้วว่าโรคเรื้อรังส่วนใหญ่เป็นผลมาจากตัวเราทั้งสิ้น ดังนั้นวิธีการป้องกันก็คือต้องปรับพฤติกรรมชีวิตเพื่อลดความเสี่ยง เริ่มจากการรับประทานอาหาร น้ำ ผัก ผลไม้ 3 สิ่งนี้สำคัญต่อชีวิตประจำวัน ทานอาหารประเภททอดน้อยๆ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มน้ำตาลสูง และปรับตารางชีวิตทำงานเพื่อสุขภาพกันค่ะ